แล้วหลังประชุมครม.มีนักข่าวไปถามคือมันมีคลิปเป็นไวรัลในโลกโซเชียลที่คุณชาดานั่งอยู่ นะแล้วก็มีนายกก็นั่งอยู่ด้วยคุณชาดาเนี่ยวิพากษ์ถึงการจัดการของท้องถิ่น
ค่ะ
ว่าเนี่ยคุณปล่อยคุณไม่เตือนอะไรเลยแล้วคุณทำให้ประชาชนติดน้ำแล้วไม่ได้เข้าไปช่วยเหลืออะไรควรจะลาออก
อืม
นักข่าวก็เลยมาถามนายกไปดูปฏิกิริยาหลังจากที่ถูกถามเรื่องนี้ฮะ
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ววิกฤตอีกแล้วกู ถามเรื่องของเงินเยียวยาสองล้านหน่อยอะค่ะ ว่าใช้หลักเกณฑ์อะไรนะคะ
รถมารถมา
โทษนะครับโทษนะ ค่ะท่านนายกค่ะเพราะว่าในท่านนายกค่ะเคยมีมาก่อนนะคะเป็นการเหมือนกับปกปิดข้อบกพร่องของรัฐบาลหรือเปล่า ให้สัมภาษณ์ค่ะท่านนายก ท่านนายกค่ะ สองล้านเนี่ยค่ะ มันจะเป็นเกณฑ์ต่อไปเลยไหมคะ
คือไม่ตอบนะประเด็นนายกแป้นได้แต่ <laughs> นะคือมันเป็นคลิปไวรัลในโลกโซเชียลก็คือคลิปนี้ครับนี่จากเพจมูลนิธิเส้นด้ายหาดใหญ่
ค่ะ
นะชาดาซัด นะคือสถานการณ์ในพื้นที่นี่เละมาก
ก็ลาออกไป นะครับแล้วมีคนที่ต้องลาออกตามผู้ว่าไปด้วยตามนายกแป้นไปด้วย วันนี้คุณไม่มีจิตวิญญาณครับ ศูนย์ดูแลโอเคนั่นศูนย์แต่คนที่อยู่ในบ้าน ประกาศร้อยเปอร์เซ็นต์วันที่เขาอยู่หลังคาแล้ว ประกาศทำไม ผมถามว่าแล้วไม่มีพยายามความพยายามที่จะเข้าไปช่วย มันถือว่ารัฐล้มเหลวครับกลไกของรัฐล้มเหลวหมดเลย งานนี้นะครับหัวหน้าถ้าปีหน้าท่วมอีกพวกคุณจะทำไง ถ้าปีหน้าเป็นอย่างนี้อีกจะทำยังไงสิ่งที่สำคัญนะครับวันนี้ยกห้าเนี่ยต้องทำความสะอาดเมืองให้ก่อน ฆ่าเชื้อทำความนั่นคือการเยียวยาหัวใจคนหาดใหญ่อย่าให้ภาพเก่ามันอยู่ อย่าให้เขานึกถึงภาพเก่าอยู่ตลอดเวลาวันนี้สิ่งที่จะเยียวยานั่นแหละคือเมืองต้องสะอาด แล้วเก็บทุกอย่างออกไปหมดที่ไม่ใช่ ขยะแม้แต่ตามคลองที่เต็มหมดนะครับขับไปดูแล้วกันตรงไหนไม่มีขยะผมเดินเข้าเขตแปดนี่ขยะดันหมดลุยน้ำไม่เข้าไม่ได้นะขยะมันยังอยู่ และขยะน้ำท่วมมันไม่ใช่ขยะเหมือนอย่างอื่นนะครับ มันมีเชื้อโรคมันมีอุจจาระมันมีศพคนมีศพควายศพงัววันนี้เริ่มเหม็นแล้วครับ แล้วที่ท่านไปกองอยู่ตรงนั้นนะครับท่านต้องทำตรงนั้นเป็นทับแล้วรีบเอาออกถ้าท่านเอาตรงนั้นไปสามวันนะชาวบ้านด่าท่านตายเหม็นขึ้น
ศพคนไม่มีนะท่าน
มีครับผมเห็นมาครับท่าน ท่าน
เนี่ยเหรอตอนเนี้ยเหรอ
ก็ตอนที่ผมไปทำงานอยู่ครับ ทั้งศพควายศพงัวมีหมดแล้วครับลอยตามน้ำมาผมพูดเรื่องจริงนะครับผมไม่ได้สนว่าอะไรแต่ผมพูดเรื่องจริงคือวันนี้มัน
คือจวก นายก เทศบาลนครหาดใหญ่
ค่ะ
นะว่าต้องเร่ง ทำความสะอาดแล้วก็ลาออกไป นะเพราะว่าคุณไม่ใส่ใจไม่ใยดีอะไรเลย คือไม่ได้พูดลอยๆนะคนในพื้นที่ก็เหมือนกัน ลองฟังความเห็นบางท่านนะครับ
แม่เป็นคนหาดใหญ่แต่แม่เกลียดนายกเมืองหาดใหญ่มากช่วยมาเก็บขยะไปทิ้งให้ทหารอะไรก็ได้ช่วยประสานงานกันหน่อยว่าขยะหน้าบ้านหรืออะไรเงี้ยช่วยเอาไปทิ้งกันได้หมดนะคะเพราะว่าจะให้ประชาชนลากไปทิ้งไม่รู้จะไปทิ้งตรงไหนและรีบรีบทำกันหน่อยทุกตัวทุกซอยมีขยะทุกซอยเลยเทศบาลทำไมถึงไม่เข้ามาแม่ไม่เข้าใจจริงว่าตอนนี้ประชาชนเดือดร้อนไหมเดือดร้อนมากเขาอยู่สบายแต่ประชาชนลำบากแต่เวลาเขาต้องการหาเสียงเขายกมือไหว้ตั้งแต่ต้นซอยหมาเขาก็ยังไหว้เลยมันแค้นว่าทำไมนายกเทศมนตรีเมืองหาดใหญ่ถึงไม่มาดูเลยมันแค้นลูกความแค้นมันมีมากลูกแค้นก็เป็นหัวใจเลยเนี่ยไม่มาเลยแม่เป็นคนหาดใหญ่แต่แม่เกลียดนายกเมืองหาดใหญ่มากนายกแป้นแม่เลือกแกแต่แกไม่สมควรจะทำกับคนแบบนี้แม่
ไอ้แป้นไอ้แป้น
อ๋อนายกเป็น
อ่าหายหายหัวแล้วตายหรือยังไม่รู้
ยังไม่ตายอยู่ในนี้แหละอยู่ในนี้
หลับมันบอกหลับให้สบายนะครับผมตื่นมาตีห้าน้ำถึงปลายเท้าแล้ว
เออเออ เดี๋ยวนี่แหละสถานีตำรวจเปิดแล้ว
โอเคครับ
จัดการได้เลยสถานีตำรวจ
ครับผมขอบคุณครับ
จ้าจ้า
เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณชาดาไทยเศรษฐ์พูดเนี่ยไม่เกินเลย
ค่ะ
ในความรู้สึกของคนหาดใหญ่เอง แล้วตอนที่นายกแป้นหาเสียงอะที่คนเมื่อกี้บอกว่าเลือกมากับมือนะ เคยพูดถึงการรับมือกับสถานการณ์น้ำไว้ว่ายังไง
เราต้องมีแผนพี่น้องระหว่างทำงานไม่ใช่เอาแต่โม้พี่น้องการบริหารน้ำท่วมเหมือนกันมันต้องมีก่อนเกิดเหตุระหว่างเกิดเหตุหลังเกิดเหตุคือฟื้นฟูก่อนเกิดเหตุล้างคูล้างท่อให้ทั่ว คุยกับคนที่ทำงานได้รู้เรื่องคุยกับชลประทาน มาทำแล้วว่าจะไม่ให้น้ำมันท่วมยังไง ระหว่างเกิดเหตุต้องเตรียมรถเตรียมเรือเตรียมอุปกรณ์เตรียมของกินให้พี่น้องประชาชนไม่นั่งอดทั้งคืนพี่น้อง ถามว่าคนจันทร์วิโรจน์คนเทสาคนหาดใหญ่มีข้าวกินไหมพี่น้องวันนั้นน่ะ พาวัดหาดใหญ่ได้อดข้าวอยู่สองวันพี่น้อง
นี่คือตอนหาเสียงเลือกตั้งนะฮะก่อนที่จะเป็นนายก แล้วพอมาเป็นนายกแล้วก่อนน้ำจะมาก็ยังยืนยันว่า เรือพร้อมอุปกรณ์พร้อม นะทุกอย่างพร้อมหมด
ค่ะ
ผมเพิ่งเข้ามาสี่เดือนนะครับ
นะ เนี่ยตอนที่ให้สัมภาษณ์นะ
เป็นสิบปี
หลังจากเกิดเหตุทีนี้
มีไปถึงห้า
บอกว่า
แล้วก็เตรียมการไว้หมดแล้วนะครับ
เพิ่งมาเป็นนายก
ทั้งรถทั้ง
นะ
อืม
ไม่กี่เดือนของก็ไม่ได้จัดซื้อมานานแล้ว
อืม
ลองดูในคลิปนี้ฮะ
ไม่ท่วมแน่นอนค่ะ
ทำไมทำได้แค่นี้
ครับผมเพิ่งเข้ามาสี่เดือนนะครับแล้วเรือเนี่ยไม่ซื้อมาเป็นสิบปีแล้วเรือทั้งเทศบาลมีไปถึงห้าลำ
ภัยแล้วก็เตรียมการไว้หมดแล้วนะครับทั้งเรือทั้งรถทั้งถุง ยังชีพเที่ยวนี้เรามีความพร้อมเต็มที่ครับ
มั่นใจท่านนายกเขาไม่ท่วมแน่นอนค่ะท่านนายกเอาอยู่
เรือรถพร้อมนะครับทุกอย่างเราเตรียมพร้อมนะครับปีนี้
เที่ยวนี้เราก็ไม่ต้องการให้ท่วมลึกนะครับอาจจะเล็กน้อยถ้าหัวเข่านะครับเกิดน้ำ
เราเริ่มป้องกันทุกจุดนะครับเพื่อไม่ให้น้ำท่วมหาดใหญ่
ครับแล้วเรือเนี่ยไม่ซื้อมาเป็นสิบปีแล้วเรือทั้งเทศบาลมีไปถึงห้าลำนะครับแล้วก็เป็นเรือเก่าแล้วก็พังหมดในการช่วยเหลือประชาชนเรามีเรืออยู่แค่นี้ในประชากรทั้งห้าหกหมื่นคนที่กำลังจมภาวะนะครับรถต่างๆนะครับเราไม่มีในการช่วยประชาชนเรือเรามีอยู่สี่ห้าลำเท่านั้นเลยครับและการช่วยเหลือก็พอดีเข้ามานะครับเราก็ช่วยกันถ้า
ขอสามคำให้กับหาดใหญ่ค่ะ
หาดใหญ่ต้องเปลี่ยน
แล้วหลังจากนั้นนายกแป้นก็ให้สัมภาษณ์ครับว่า จะรับผิดชอบยังไงจะยังเล่นการเมืองต่อไหม
เมื่อผมไม่เล่นการเมืองอยู่แล้วตลอดชีวิตเพราะเราก็ทำเต็มที่แล้วเพราะเขาเลือกเรามาเมื่อเราทำไม่ได้เราก็ต้องทำใจครับถ้าใจเรามาไงก็ต้องไปอย่างนั้นนะครับธรรมดา ในภาวะการทำงานพอเราเริ่มทำงานเราก็ต้องยอมรับสภาพครั้งนี้ก็คงจบไม่เลิกเล่นแล้วกลับบ้านอยู่สบายสบายแล้วคงไม่เล่นการเมืองอยู่แล้วตลอดชีวิต พักผ่อนอยู่บ้านดีกว่าอายุก็เยอะแล้ว
เพราะฉะนั้นนี่คือ นายกท้องถิ่นที่เป็นประเด็นอยู่ในขณะนี้ นะคือผมว่าการแสดงความรับผิดชอบเนี่ยไม่ใช่แค่รอหมดวาระ
ค่ะ
คืออย่างแรกเลยตราบใดที่ท่านยังอยู่ในตำแหน่งท่านต้องทำงาน
อืม
ถ้าท่านจะยังอยู่ในตำแหน่ง เงินท้องถิ่นมีเท่าไหร่สามารถเอามาใช้ได้เพื่อช่วยคนหาดใหญ่
งบฉุกเฉินมีไหม?
ไม่ต้องรองบจากรัฐบาลส่วนกลางอย่างเดียวรัฐบาลน่ะช่วยแน่แต่ท้องถิ่นงบปีหนึ่ง
อืม อืม
สองพัน ล้าน
ค่ะ
เอามาทำอะไรได้บ้าง
อันนี้เฉพาะหาดใหญ่เลยนะ
เฉพาะหาดใหญ่เนี่ยเทศบาลนครหาดใหญ่เนี่ยแล้วประชาชนที่เขาสะท้อนเสียงเนี่ยเขาเลือกมากับมือ
ค่ะ
คำนี้ ท้องถิ่นช่วยได้เยอะครับเรื่องเงินซ่อมบ้านเนี่ยก็ท้องถิ่น เอาไป support ได้
อืม
เงินไม่พอ หาดใหญ่กู้ยังได้เลย
ใช่
เพราะนี่คือเทศบาลนครหาดใหญ่ นะ ไหนบอกว่าอยากได้การกระจายอำนาจ
ฉลองครบรอบ ห้า ปี Top News
เพื่อตอบแทนน้ำใจแฟนข่าว เชิญทุกท่านนะคะมาร่วมเป็น Top Fan Top Member เพื่อสนับสนุนให้เราได้นำเสนอความจริงสู่สังคมต่อไปค่ะ
สมัครสมาชิก Top Fan Top Member เพียงปีละ ห้าพัน บาท รับกระเป๋าเดินทางและ Member Card พร้อมรับสิทธิประโยชน์ระดับท็อปตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สินค้า Top News ส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ ทัวร์กับ Top News ลุ้นจับรางวัล หก ครั้งต่อปี
ลุ้นรับทองคำแท่ง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด รางวัล
และ voucher ทัวร์ หนึ่งร้อยยี่สิบ รางวัล
รวมมูลค่ากว่า ห้า ล้านบาท
สอบถามข้อมูลโทร ศูนย์ สอง สี่ แปด หนึ่ง ห้า หก เจ็ด เจ็ด หรือ ไลน์ แอด Top Shopping พิเศษโปรโมชั่นถึง สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซื้อ member ทุก สอง ใบ รับส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์